สวัสดีค่ะ พี่น้องผู้รับบริการชาวอำเภอนาแห้วทุกท่าน ช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูฝนกันแล้วนะคะ ฝนตกชุ่มฉ่ำทุกมื้อเลย แต่รู้บ่ว่าฝนตกหลายๆ แบบนี้ก็เป็นช่วงที่เฮาต้องระวังโรคไข้เลือดออกนำนะคะ เพราะยุงลายชอบเพาะพันธุ์ในน้ำขังที่มาจากฝน เพราะฉะนั้น มื้อนี้เฮามารู้จักกับโรคไข้เลือดออก และวิธีป้องกันกันดีกว่าค่ะ โรคไข้เลือดออกคือหยัง โรคไข้เลือดออกเกิดจากเชื้อไวรัสเดงกีที่มียุงลายเป็นพาหะนำโรค ยุงอิเข้าไปดูดเลือดของผู้ป่วยที่มีเชื้อไวรัสเดงกี เฮ็ดให้เชื้อเข้าไปอยู่ในกระเพาะอาหารของยุง เมื่อยุงปล่อยน้ำลาย เชื้อไวรัสก็อิไปอยู่ที่ต่อมน้ำลายของยุง เมื่อยุงไปกัดคน เชื้อไวรัสก็จะเข้าสู่ร่างกาย เฮ็ดให้ผู้ที่ถูกยุงกัดนั้นได้รับเชื้อ อาการของโรค อิมีไข้สูงเฉียบพลัน อุณหภูมิร่างกายจะสูงถึง 39 ถึง 40 องศาเซลเซียส ประมาณ 2 ถึง 7 มื้อ และมีอาการปวดเมื่อยตามตัว ปวดหัว มีจุดเลือดออกตามผิวหนัง อาเจียน ถ่ายดำ ตับโต เกิดอาการเจ็บบริเวณช่องซี่โครงข้างขวา ระบบไหลเวียนเลือดผิดปกติ มีภาวะช็อก ชีพจรเบา ความดันต่ำ หรือบางคนอาจพบอาการรุนแรงอื่นได้ เช่น ไตวาย หรือสมองอักเสบค่ะ การรักษาพยาบาล ให้ยาลดไข้พาราเซตามอล ห้ามใช้แอสไพริน พยายามกินน้ำหลายๆ หรือกินเกลือแร่แทนน้ำเปล่า ถ้ามีอาการปวดท้อง ซีดลง กระสับกระส่าย มือเท้าเย็น ให้ส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลทันที การป้องกัน หนึ่ง คันมีอาการน่าสงสัยควรฟ้าวมาหาหมอ สอง ป้องกันยุงกัดโดยนอนในมุ้งหรือว่ากางมุ้งลวดในบ้าน และทายากันยุง สาม กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุง กำจัดภาชนะที่มีน้ำขัง ใช้ทรายกำจัดลูกน้ำ และปรับปรุงภูมิทัศน์รอบบ้านให้สะอาดค่ะ หวังว่าทุกท่านอิได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคไข้เลือดออกหลายขึ้นนะคะ